คนรวยในมุมมองของคนฉลาดก็คือคนที่มีความสุขแล้วกับสิ่งที่อัลลอฮ์จัดสรรมาให้ นักวิชาการเจ็ดร้อยคนบอกว่าอัลลอฮียรฎอบิมากอซามัลลอฮุลาฮู คนรวยในมุมมองของคนฉลาดก็คือคนที่มีความสุขแล้วกับสิ่งที่อัลลอฮ์จัดสรรมาให้ ไอ้นี่รวยรวยตรงไหน คำว่ารวยคือไม่ต้องพึ่งใครเว้ย คนรวยตั้งเยอะแยะยังต้องไหว้คนนั้นปลกปลกปลกเพราะต้องพึ่งชาวบ้านเขาไอ้นี่ไม่รวยจริง ความรวยของมันยังไปอาศัยจมูกชาวบ้านอยู่ แต่ไอ้อย่างเราเนี่ยทรัพย์สินไม่ได้มีมากหรอกแต่ลูกในบ้านจะกินอะไรเดี๋ยวมาจะหามาให้ใช่ไหม ไอ้บางอยากอะไรบอก ตัวเองต้องการอะไรพยายาม แต่เราไม่ได้ไปขอใครคนรวยในแบบคนฉลาดเขาคิดก็คือคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองครับท่านอยู่ได้ตัวเองไหม อยู่ได้ตัวเองไหมครับด้วยตัวเองไหมหรือว่าจะหายใจทีต้องไปขอยืมข้างบ้านทีนึง โทรทัศน์มีไหมที่บ้าน หรือว่าจะต้องชะเง้อดูดูบ้านโน้นโอ้ยณเดชน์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  จะโทรศัพท์แต่ละทีมีโทรศัพท์ไหม มีหรือต้องไปยืมชาวบ้านเขา ไม่ แปลว่าท่านไม่ต้องพึ่งใครนั่นน่ะรวย ยินดีกับวันนี้ที่ได้มีโอกาสได้เจอคนรวยๆทั้งนั้น นะครับคำว่ารวยในแบบนักวิชาการบอกมันคือ ไม่ต้องพึ่งใครอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์หนึ่งในเก้าสิบเก้าพระนามของพระองค์ก็คือมุกนี ร่ำรวยมั่งคั่งคำว่าร่ำรวยมั่งคั่งในที่นี้ก็หมายถึง ไม่พึ่งพาสิ่งใดๆเรากอนี เราจะเป็นคนรวยอักนิยะเป็นคนรวย ก็คือรวยจริงๆมันต้องไม่พึ่งใคร ไอ้รวยแบบต้องพึ่งชาวบ้าน ไม่อยากจะพูดมันหยาบเกินไปมันรวยอย่างอื่น นะครับไอ้อย่างนี้ไม่เอาเราเป็นของเรา วันนี้มีเท่านี้เรากินของเราวันนี้เรามีมากขึ้นไม่รู้ท่านเป็นเหมือนกันเปล่าวันไหนจะกินดีๆเนี่ยกินแซลมอนนะผมอ่ะ ไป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  กินบุฟเฟ่ต์แซลมอน วันช่วงนี้ช็อตไว้ ไข่ดาวก็พอลูกเอ้ย